สวัสดีค่ะ งานนี้ไม่บอกไม่กล่าวกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เตรียมเฮได้เลยค่ะ คลังเตรียมเปิดโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 เริ่มมกราคม 2564 เนื่องจากว่าโครงการระยะที่ 1 ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี ดังจะเห็นจากผลการดำเนินงานต่อไปนี้ ผลการดำเนินงานค่ะ ข้อมูลจากกระทรวงการคลังณวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 นะคะ ซึ่งวันเริ่มต้นโครงการ 23 ตุลาคม 63 ถึง 31 ธันวาคม 63 1. มีประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ครบ 100% จำนวน 10 ล้านคน 2. มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการ 648,372 ล้าน 3. ยอดการใช้จ่ายเงินหมุนเวียนสะสมจำนวน 13,481 ล้านบาท นายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เตรียมโครงการต่อเนื่องเลยค่ะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชน ใครจะเป็นคนซื้อ หรือใครจะเป็นคนจ่ายก็ตามสะดวกเลยค่ะ ผู้ซื้อ หรือเรียกว่าเป๋าตัง ใครบ้างมีสิทธิ์ 1. คนไทยทุกคนที่มีบัตรประชาชน 2. อายุ 18 ปีขึ้นไป ณ วันลงทะเบียน 3. ไม่เป็นผู้มีสิทธิ์ หรือได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ร้านค้าหรือเรียกว่าถุงเงิน ผู้ประกอบการร้านค้าต้องมีคุณสมบัติคือ จำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ถ้าหากเป็นผู้ที่จดทะเบียนนิติบุคคล เช่นร้านสะดวกซื้อ ร้านแฟรนไชส์ ร้านค้าประเภทนี้ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ ข้อควรจำค่ะ เบอร์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถนำไปลงทะเบียนซ้ำได้อีกค่ะ 2. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือได้ในระหว่างที่ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียนได้ในเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆเลยนะคะ ในช่วงนี้โครงการคนละครึ่งอัปเดต ล่าสุดค่ะ คอยติดตามต่อไปนะคะ ดิฉันจะติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดหากได้ข้อมูล ดิฉันจะรีบมาแจ้งแก่ทุกคนให้ทราบ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ